สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องคุณค่าทางจิตใจ Pae นะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็ได้นำเหรียญเสมา100ปีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่ว่าวันนี้จะนำเนื้อที่เป็นเนื้อล่างๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง ปกติก็จะเอาเนื้อบนๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในคลิปแรกๆแล้วนะครับ เหรียญเนื้อล่างๆก็มีเสน่ห์ความสวยงามไม่แพ้กับเนื้อบนๆนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เริ่มสะสมหรือมีกำลังทรัพย์น้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเก็บเหรียญสวยๆ อนาคตไปไกลได้เหมือนกันนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เหรียญเสมา100ปี ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ใบรายการยังไม่ออกนะครับ ณ ขณะที่ทำคลิปตอนนี้นะครับ เมื่อใบรายการออกราคาก็จะอัพเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เหรียญนี้จะมีความคล้ายคลึงกับเหรียญเสมา8รอบนะครับ ที่ ได้ผ่านมาเนี่ยราคาก็เนื้อล่างๆก็ไปไกลแล้วนะครับ ราคาถึงหลักพันปลายแล้วก็หลักหมื่นแล้วนะครับ เดี๋ยว อันดับแรกนะครับ จะมาให้เพื่อนๆได้ดูเหรียญที่น่าเก็บอย่างแรกนะครับ ก็คือเหรียญทองเหลืองพรายเงินนะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ คือเหรียญทองเหลืองพรายเงิน ทองเหลืองปกติจะเป็นสีเหลืองถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้มีพรายเงินก็คือเหมือนจะเคลือบเป็นเงินนะครับ ชุบเป็นเงินมา แต่ว่าไม่ได้ชุบทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีขอบข้างเนี่ยครับ จะมีสีเหลือง เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่แหละครับ ก็คือทองเหลืองพรายเงิน เหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็มีตั้งแต่2บล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกปกติก่อนนะครับ ก็คือหน้าพระครู นะครับ หลังจะเป็น ยันนะครับ นี่นะครับ หน้าพระครูหลังยัน แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญจะเป็นหน้าพระราชนะครับ หลังจะเป็นพัดยศนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่น่าเก็บนะครับ นี่แหละครับ ลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือด้านข้างจะเป็นทองเหลือง ด้านหน้าจะเป็นพรายเงินนะครับ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะ ข้างล่างก็จะมีโค้ดลอลิงนะครับ ก็คือจะบ่งบอกให้รู้ว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ ก็จะมีโค้ดลอลิง โค้ดอาจจะอยู่แตกต่างหรือต่างที่กันก็ได้นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นโค้ดลอลิงเพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีการตอกโค้ดตอกวทท100ปีปกตินะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญหลังกลับนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับก็ จะให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าเหรียญอะไรบ้างน่าสะสมอันดับต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ ทองเหลืองนะครับ เนื้อล่างที่น่าสะสมนี่นะครับเหรียญ ทองเหลืองนะครับนี่ เหรียญทองเหลืองจะมีลักษณะนะครับพิเศษนะครับทั้งสองแบบนะครับก็คือทั้งหน้าพระครูแล้วก็หน้าพระราชนะครับเหรียญจะเป็นสีเหลืองตามลักษณะเลยนะครับ ตัวบล็อกก็จะเป็นปกติเลยนี่นะครับด้านหน้าก็ จะตอกทองเหลืองนะครับจะตอกลอลิงเหมือนกันนะครับ ตอกลอลิงเหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับก็คืออีกหนึ่งเหรียญเนื้อล่างนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับนี่นะครับตอกวททด้วยนะครับแล้วก็ต่อ100ปี ด้านหน้าหลวงพ่อก็โอ้โหงดงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นทองเหลืองเลยซึ่งจะต่างกับเหรียญทองเหลืองพรายเงินพรายเงินด้านก็จะเป็นเนื้อเงินแล้วก็ขอบข้างจะเป็นสีเหลืองนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่ แนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเห็นได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้เรียกว่า เหรียญทองสัตตะนะครับทองสัตตะจะมีลักษณะเหมือน ทองเหลืองนะครับแต่จะมีเนื้อจะแก่ออกไปทาง ทองเหลืองเป็นสีออกเหมือนผสมทองแดงนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นทองสัตตะนะครับ เก็บได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งหน้าพระราชนะครับแล้วก็หน้าพระครูนะครับอันนี้จะเป็นหน้าพระราชนะครับ โหเลขโค้ดสวยด้วยนะครับ2223นะครับลองเป็น2222ลองเป็น2 4ตัวนี่โหราคา พุ่งกระฉูดทะลุไมเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ เหรียญทองสัตตะก็จะมีโค้ดสอเสือนะครับอยู่ด้านหลังนะครับแบบนี้เลยอันนี้เป็นโค้ดสอเสือทองสัตตะนะครับต่อโค้ดวททเหมือนกันนะครับทั้งเนื้อยัน แล้วก็เนื้อพระราชนะครับหลังพัดยศก็จะมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่แนะนำให้เพื่อนๆ เก็บได้นะครับเป็นเนื้อล่างนะครับที่น่าเก็บสะสมแล้วก็ราคายังไม่พุ่งทะยานไปมากนะครับแล้วก็เนื้อเหรียญก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็คือเป็นเหรียญทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่เป็น ทองเหลืองอะไรเอ่ยอันนี้ เป็นทองเหลืองรุ้งนะครับ นี่นะครับทองเหลืองรุ้งนะครับก็คือจะมีลักษณะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหรียญทองเหลืองแล้วก็เป็นเนื้อรุ้งนะครับเป็น สีรุ้งเลยแล้วก็มีลักษณะเหลือบเป็นทองแดงด้วยเหรียญนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องแล้วก็สวยงามนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้จะเป็นหน้าพระราชนะครับนี่นะครับโอ้โหดู อยากให้เพื่อนๆได้ดูความ งดงามนะครับ ของสีรุ้งนะครับเมื่อกระทบแสงไฟเนี่ยโอ้โหแบบสีแบบสวยงามมากเหรียญนี้ถ้าเลี่ยมกรอบหรือเลี่ยมทองนะครับโอ้โหเข้มขลังน่าดูเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะทองเหลืองแบบนี้นะครับเหมือนกันนะฮะ นี่แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นหลัง พัดยศนะครับ อันนี้ก็ลักษณะก็เป็นตอกลอลิงเหมือนกันนะครับโค้ดตอกลอลิงเหมือนกันแต่ลักษณะที่ให้เพื่อนๆได้เห็นทองเหลืองรุ้งสีจะเป็นรุ้งก่อนนะครับแล้วก็ตอกลอลิงด้านหลังอันนี้ลักษณะของเนื้อล่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วน เหรียญนี้นะครับก็ จะเป็นหน้าพระครูนะครับหลังก็จะเป็นยันนะครับเหมือนกัน นี่นะครับ หน้าเก็บสะสมนะครับเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อล่างราคายังไม่แพงมากนะครับ นี่นะครับหน้าพระครู หลังยันนะครับ นี่โค้ดลอลิงนี่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเราจะสังเกตนะครับโค้ดจะอยู่ บางทีอยู่ด้านข้างบางทีอยู่ด้านหน้านะครับบางครั้งเนื้อนวะนะครับอยู่ในลายกระหนกนะฮะอยู่ในนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยในลายกระหนกเลยนะครับก็มีนะครับก็เป็นเหรียญที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งเหรียญนะครับน่าเก็บสะสมนะครับเหรียญแบบนี้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่เริ่มเก็บสะสมแล้วก็กำลังทรัพย์ยังไม่มากที่จะเก็บเนื้อนวะหรือว่าเนื้อเงินนะครับ หรือหน้าทองคำต่างๆก็ นี่แหละครับน่าเก็บที่สุดนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวเหรียญต่อไปที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะเป็นเหรียญทองแดงพรายเงินนะครับ นี่นะครับเหรียญทองแดงพรายเงินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญจะมีความเหมือนกับทองเหลืองพรายเงินมากนะครับเหรียญแบบนี้ เหมือนทุกอย่างเลยนะฮะคล้ายกันทุกอย่างทั้งหน้าพระราชนะครับหน้าพระครูนะครับถ้าดูในลักษณะผิวเผินหรือถ่ายรูปแค่ด้านหน้าจะไม่รู้เลยนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงพรายเงินหรือทองเหลืองพรายเงินนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสีพรายเงินก็คือจะชุบแบบนี้เลย อันนี้สิ่งที่จะแยกนะครับว่าอันไหนเป็นทองเหลืองหรือทองแดงนะครับ ให้ดูโค้ดด้านหลังนะครับถ้าเป็นทองเหลืองพรายเงินสีเงินนะครับทองเหลืองปกติต้องเป็นสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเป็นสีเงินก็คือจะเป็นพรายเงินให้ดูโค้ดนะครับถ้าเป็นลอลิงก็คือทองเหลืองนะครับถ้าเป็นดอเด็กก็คือทองแดงนะครับส่วนต่อโค้ดวททอันนี้จะมีทุกเหรียญนะครับแล้วก็100ปีจะมีแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเหรียญก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เหรียญนี้จะเป็น หน้าพระราชหลัง พัดยศนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็ จะเป็นหน้าพระครูนะครับ หน้าพระครู หลังจะเป็นยันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับเวลาที่ ชุบพรายเงินแล้วถ้าเหรียญทองแดงนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทองแดงเหลือบอยู่ด้วยแบบนี้นะครับเพราะว่า เวลาที่ต่อโค้ดหรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นเนื้อด้านในนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ สวยงามมากๆนะครับเหรียญแบบนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะครับของเหรียญ นะครับเดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับจะเป็นเนื้อนี้แล้วนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับจะเป็นเหรียญนี้นะครับทองแดงผิวไฟ ลักษณะทองแดงผิวไฟนะครับของเนื้อเสมา100ปีเนี่ยนะครับก็คือ สีจะไม่เป็นแบบทองแดงแบบแดงแป๊ดเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับจะเป็นลักษณะแดงอมเหลืองแต่มีลักษณะที่โอ้โหแบบสีแบบจัดมากนะครับสวยงามจัดมากลักษณะก็เก็บได้ทั้งสองเหรียญนะครับทั้งหน้าพระครูแล้วก็หน้าพระราชนะครับอันนี้ที่ให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะเป็นหน้าพระครูนะครับ นี่นะครับสีจะแบบ นี่นะครับสีเหลือบเป็นเหลือบแดงเลยนะครับทองแดงแท้ๆเลยอันนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ลักษณะด้านบนของเหรียญนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่เป็นทุกเหรียญนะครับแต่เหรียญนี้จะมีเสน่ห์อยู่ที่ว่า ด้านบนของเหรียญนะครับ ช่วงครึ่งของหลวงพ่อขึ้นบนนะครับจะมีลักษณะเป็นผิวไฟแดงเข้มมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเป็นอันนี้เป็นยันนะครับแล้วก็มีต่อโค้ด100ปีอันนี้เลขโค้ดสวยนะครับ300นะครับ แต่วททอยู่ด้านล่างแต่ว่าดอเด็กเนี่ยครับ อยู่ขึ้นไปประมาณกลางเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับอันนี้ชัดเจน ชัดเจนนะครับเหรียญนี้น่าสะสมนะครับน่าเก็บสะสม นี่นะครับคือความสวยงามความมีเสน่ห์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ คือมีหลายคอลเลกชันหลายแบบนะครับหลายอย่างให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันนะครับว่าเหรียญ จะเป็นแบบไหนมีลักษณะแบบไหนสวยงามแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะเลือกเก็บได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องย้ำนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญเนื้อล่างนะครับเหมือนกับเสมา8รอบเสมา8รอบตอนนี้ราคาไปไกลแล้วนะครับไกลมากเหรียญทองแดงนะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับที่จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือ จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำครับ อันนี้แหละครับเป็นเหรียญคลาสสิก อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมนะครับ นี่นะครับ เก็บเพื่อพุทธคุณนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับหรือว่า เก็บไว้เพื่อบูชาหรือนำมาส่องอย่างเงี้ยครับเราก็ชื่นใจแล้วนะครับเห็นความสวยงามของเหรียญนี่นะครับ เหรียญทองแดงรมดำต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คือเหรียญแบบนี้เกือบทุกเกจินะครับ การที่จะสร้างเหรียญนอกจากเนื้อบนเนื้ออีกหนึ่งเนื้อที่จะ หายไม่ได้เลยต้องมีคือเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญที่คลาสสิกมาก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระคณาจารย์หรือเหรียญที่แพงๆนะครับอย่างเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำราคาโอ้โหไปหลายแสนแล้วนะครับแบบราคาไปไกลมากนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดเนื้อ ทองแดงรมดำที่เป็นเหรียญของ เสมา8รอบก็ราคาขึ้นเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าเหรียญทองแดงรมดำจะเป็นลักษณะแบบไหน ด้านหน้าก็จะเป็นรมดำนะครับด้านหลังก็จะเป็นรมดำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยครับก็จะมีลักษณะเป็น นี่นะครับทองแดงทองแดงแบบออกผิวไฟนะครับเหรียญที่เห็นนะครับเป็นเนื้อพระครูนะครับ หลังก็จะเป็นยันอันนี้ไม่ใช่บล็อกสลับนะครับบล็อกปกตินะครับ นี่นะครับแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็นี่เลยนะครับก็ดอเด็กตอกดอเด็กชัดเจนนะครับ100ปีแล้วก็โค้ดวททนะครับ เหรียญแบบนี้คือเหรียญแท้แน่นอนนะครับ อนาคตอาจจะมีเหรียญปลอมก็เพื่อนๆก็ลองดูลักษณะแล้วก็ ศึกษาดูนะครับเหรียญแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญ ก็เป็นเหรียญ ทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น หน้าพระราชนะครับ ส่วนหลังก็ จะเป็น นี่นะครับหลังพัดยศนะครับแล้วก็ตอกดอเด็กชัดเจนนะครับนี่แหละครับ เหรียญที่น่าสะสมนะครับอีกหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูอันดับสุดท้ายนะครับ ว่าเหรียญอะไรจะน่าสะสมบ้างที่มาแนะนำวันนี้นะครับ ที่มาแนะนำวันนี้เหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญก็ต้องเป็นเหรียญแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ จะบอกว่าเป็นเหรียญน้องใหม่ไฟแรงได้ไหมก็คงจะไม่ได้นะครับตอนนี้ก็มีให้เล่นหาแล้วก็ให้ดูกันหลายๆแบบหลายๆเหรียญแล้วนะครับเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญ ทองแดง รมดำมันปูนะครับ ลักษณะจะต่างกับเหรียญทองแดงรมดำปกตินะครับ เหรียญรมดำจะเป็นเหรียญที่รมดำทั้งหมดเลยแต่ว่า รมดำ มันปูเนี่ยก็คือจะมีลายเหลือบมันปูแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะมีเงาของทองแดงด้วยเหรียญน่าสะสมมากนะครับทั้งสองเหรียญเลย นี่นะครับนี่นะฮะมีเหลือบโอ้โห นี่นะครับที่เราเห็นลักษณะของเหรียญที่เป็น บวมๆขึ้นข้างหัวเข่าหลวงพ่อเนี่ยนะครับไม่ใช่เหรียญมีตำหนิหรือว่าอะไรนะครับแต่เป็นเสน่ห์ของเหรียญคือการตอกโค้ดเนี่ยฮะ โค้ดวททเนี่ยนะครับตอกได้หนักหน่วงมากแทบทะลุเลย นะครับเหรียญสุดยอดครับเหรียญแบบนี้สุดยอดสวยงามนะครับอันนี้หน้าพระราชนะครับหลังก็จะเป็นนี่นะครับ พัดยศเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดอเด็กนะครับเพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับอันนี้นี่เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญ ก็ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับนี่ก็ ตอกดอเด็กเหมือนกันครับข้างหน้าความสวยงามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าพระราชแล้วก็หน้าพระครูนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่แหละครับก็คือเสน่ห์ของเหรียญนะครับเนื้อล่างที่ นำมาแนะนำนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับหรือเริ่มเก็บเริ่มเช่าหาเหรียญยังไม่มีงบหรือทุนมากนะครับที่จะหาเหรียญเนื้อบนๆนะครับวันนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองสะสมเหรียญเนื้อล่างๆกันนะครับเหรียญเนื้อล่างก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันนะครับแล้วมีความเข้มขลังด้วยพุทธคุณเท่ากันนะครับปลุกเสกที่เดียวกันวาระเดียวกันแบบเดียวกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสายเก็บนะครับสายเก็งกำไรหรือ บูชาพุทธคุณนะครับอะไรต่างแล้วแต่นะครับก็ มารวมกันได้ยังไงก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่นะครับจะได้ มีคลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้ชมกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ ต้องขอบอกคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย